ระดับดีกรี UCL ตัวท็อปมาเลเซียจอดซบบุรีรัมย์ดีออนโจฮันครู ต้องบอกว่าเป็นข่าวที่เร่าร้อนขึ้นมาทันควันเลยนะครับ หลังจากที่หลายๆสื่อในไทยต่างเล่นข่าวกันว่ามีนักเตะระดับท็อปของอาเซียนอยู่หนึ่งราย ที่อาจจะมีสิทธิ์โยกมาค้าแข้งยังเวทีไทยลีกกับทีมอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ซึ่งคนนั้นก็คือดีออนครูครับกองหลังกึ่งแบ็คลูกครึ่งมาเลเซียเบลเยียมวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้ ที่หลายสื่อประโคมข่าวว่าเจ้าตัวนั้นกำลังจะถูกบุรีรัมย์นำเข้ามาเสริมแกร่งในไทยลีกเลกที่สองที่กำลังจะมาถึงนี้ ซึ่งต้องบอกว่าที่มาที่ไปของข่าวดังกล่าวนั้น ขอบอกเลยว่ามีมูลอยู่พอสมควรครับ ที่นักเตะอย่างดีออนคูลูกครึ่งมาเลเบลเยียมคนนี้จะมาไทยลีก ซึ่งสาเหตุที่เจ้าตัวจะมาค้าแข้งยังไทยลีกนั้น อันดับแรกเจ้าตัวกำลังจะหมดสัญญากับทีมสโมสรยาโมเนสในสิ้นปีที่กำลังจะมาถึงครับ หลังจากที่สอแววว่าดีออนครูมีสิทธิ์ที่อาจจะไม่ได้ต่อสัญญากับทีมในฤดูกาลหน้า ส่วนประเด็นต่อมามีแฟนบอลบุรีรัมย์หลายคน เห็นเจ้าตัวได้มีการไป follow อินสตาแกรมของนักเตะบุรีรัมย์อย่างดุมบูย่า ซึ่งมันก็แปลกครับ ที่จู่ๆเจ้าตัวก็ได้มาติดตามทางอินสตาแกรมของดุมบูย่า เพราะเหตุนั้นจึงทำให้หลายคนลองเดากันไปว่าเจ้าตัวอาจจะมีการพูดคุยถามไถ่กับดุมบูย่าเป็นการส่วนตัวเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่หรือเปล่า เพราะทั้งสองก็สามารถสื่อสารกันเป็นภาษาฝรั่งเศสกันได้ครับ ส่วนประเด็นต่อมาลุงเนวินได้ออกมาประกาศชัดว่าการเสริมตัวของบุรีรัมย์ในตลาดรอบนี้ ยังไม่จบและอาจจะมีสิทธิ์เสริมบิ๊กเนมด้วย ซึ่งทางบุรีรัมย์อาจจะมีการประกาศเปิดตัวไม่เกินวันที่ ห้า มกราคมเดือนหน้าที่กำลังจะมาถึง และที่สำคัญโควต้าอาเซียนของทางบุรีรัมย์นั้นยังว่างอยู่ครับ หลังจากที่ได้ปล่อยดิโอโกบาดันก้ากองหลังฟิลิปปินส์ไปให้กับทางชลบุรียืมตัว และได้ยกเลิกสัญญาอองทูเพลย์เมเกอร์ตัวเก่งชาวเมียนมาไปให้กับทางลำพูนวอริเออร์ จึงทำให้โควต้าที่ว่างอยู่นั้น ก็ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นของทางลีออนครูก็ได้ครับ ต้องบอกว่ารอจับตาดูให้ดีเลยกับดีลนี้ และเดี๋ยวเรามาดูประวัติการค้าแข้งของเจ้าตัวกันสักหน่อยครับ ต้องบอกว่าประสบการณ์เหลือล้นมากครับทั้งในยุโรปและฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก โดยเจ้าตัวเริ่มอาชีพการค้าแข้งครั้งแรกกับสโมสร โอ เอช ลูเวนในบ้านเกิดก่อนครับ ก่อนที่ปี สองพันสิบหก ดีออนครูนั้นได้มีโอกาสซบกับทีมใหญ่ของลีกเบลเยียมอย่างคลับบรูช จากนั้นเจ้าตัวก็มีโอกาสได้เล่นทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและยูโรปาลีก ก่อนที่ในฤดูกาล สองพันสิบเก้า ดีออนครูได้ออกไปค้าแข้งยังต่างประเทศครั้งแรกกับสโมสรมิดทิลแลนด์สโมสรชั้นนำของลีกเดนมาร์ก ก่อนที่ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด เจ้าตัวมีแววว่าอาจจะไม่ได้ไปต่อกับทีม ซึ่งตอนนั้นก็มีข่าวว่าทีมยักษ์ใหญ่อย่างยะโฮดารูตาเซม ให้ความสนใจกับดีออนครูอย่างมากครับ และหวังจะดึงมาค้าแข้งยังดินแดนมาเลเซียซูเปอร์ลีก หลังจากนั้นดีลนี้มันก็ไม่เกิดขึ้นครับ เมื่อดีออนครูเลือกที่จะค้าแข้งในยุโรปต่อ ทางดีออนครูนั้นจึงได้มีการกลับไปที่ประเทศเบลเยียม โดยได้รับสัญญาสั้นๆกับทีมซูเต้วาเรเกม ก่อนที่ล่าสุด เจ้าตัวจะได้มาอยู่กับยาโบเนชที่เช็กเป็นสโมสรปัจจุบัน และกำลังจะหมดสัญญาในปลายปีนี้ ส่วนในระดับทีมชาตินั้นดีออนครูได้มีโอกาสรับใช้ทีมชาติเบลเยียมชุดเล็กแทบจะทุกชุดเลยนะครับ ก่อนที่ท้ายที่สุดเจ้าตัวจะมาเลือกเล่นให้ทีมชาติมาเลเซียชุดใหญ่เมื่อปี สองพันสิบเก้า โดยต้องบอกว่าดีออนครูนั้นเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นระดับท็อปของมาเลเซียเลยก็ว่าได้ครับ เพราะนี่อาจจะเป็นนักเตะที่ประสบความสำเร็จอย่างต่างแดนมากที่สุดของทีมชาติมาเลเซียณปัจจุบัน ซึ่งก็น่าสนใจไม่น้อยเลยว่าถ้าหากว่าดีลดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นจริง เพราะไทยลีกในเลกที่สองนี้ ขุมกำลังของบุรีรัมย์น่าจะดูแข็งแกร่งและเกมรับก็อาจจะดีขึ้นมากครับ และก็ดูน่ากลัวเลย เอาเป็นว่ารอติดตามกันให้ดีเลยเลยครับสำหรับแฟนๆของปราสาทสายฟ้า แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับดีลนี้ระหว่างบุรีรัมย์กับดีออนครู พอใจกับดีลนี้มากน้อยแค่ไหน อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกกันด้วยนะครับ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ เอฟ เอ็ม Sport ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ